ก็คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รักเธอ
หาอะไรของคุณน่ะ
โทรศัพท์ ไม่มีอ่ะ ลืมไว้ที่บ้านแน่เลย
จะย้อนกลับไปเอาหรือเปล่าล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกออกมาไกลขนาดนี้แล้วเสียเวลา ยืมโทรศัพท์นายหน่อยสิ
ไม่มีหรอก ผมไม่เสพติดเทคโนโลยี ผมชอบชีวิตช้าๆธรรมชาติธรรมชาติ
เต่าล้านปี ออกจากบ้านไม่มีโทรศัพท์แย่ยิ่งกว่าไม่มีตังค์ในกระเป๋าสตางค์อีกนะ แล้วเรามีคนติดต่อมาจะทำยังไง
ปล่อยวางบ้างเถอะคุณถ้าเขามีธุระกับคุณจริงๆเนี่ยประเดี๋ยวเขาก็หาทางติดต่อคุณกลับมาเองอะ นอนพักเถอะ
ฉันไม่ว่าง
ตามใจ
อยากโทรหาพ่อก่อนอะ
ก็ประเดี๋ยวผมแวะให้โทร
จำเบอร์ได้ที่ไหนเล่ามันเมมไว้ในโทรศัพท์
เอา เรื่องแย่นะคุณเนี่ย
คุณจะโทรหาใครล่ะ
โทรหาคุณเก๋ค่ะ คุณไม่สบายฉันจะรีบแจ้งคุณเก๋ทราบ
ไม่ต้อง ห้ามบอกมันเด็ดขาดเข้าใจไหม
พ่อเลี้ยงครับ พ่อเลี้ยงอย่าเครียดนะครับ เดี๋ยวโรคหัวใจจะกำเริบครับ
นั่นน่ะสิคะคุณไม่โทรก็ไม่โทรค่ะ อย่าเครียดนะคะ คุณหมอคะ
ครับ
อาการของคุณวิสูตรเป็นยังไงบ้างคะ
คุณธิดาอย่าให้พ่อเลี้ยงเครียดนะครับ เพราะว่าหัวใจของท่านอ่อนแอ ให้ท่านพักผ่อนมากๆอย่าโหมงานหนักอาการจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้ามีเรื่องวุ่นวายใจมากๆอาจจะทำให้ทรุดหนักได้ง่ายๆครับ
ค่ะ
หมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ถ้าง่วงก็นอนไปเถอะไม่ต้องฝืนหรอก ผมขับได้รับรองปลอดภัย
ไม่ได้หรอก ฉันเกรงใจนาย หัวหน้าไม่น่าบังคับให้นายมาเป็นเพื่อนฉันเลย
ถึงหัวหน้าไม่บังคับผมก็ต้องพยายามจะมาส่งคุณจนได้นะ
แน่ใจนะว่าจะไม่พาฉันลงข้างทาง
ระดับนี้แล้ว ผมดูแลคุณได้นะ เฮ้ย จะว่าไปก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราสองคนได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ เหมือนฝันเลยแฮะ คุณว่าไหม อ้าวไหนบอกไม่ง่วง หลับซะละปล่อยเราเพ้ออยู่คนเดียวอยู่ได้
หัวหน้าปล่อยน้องเก๋ขึ้นไปลำพูนได้ยังไงครับทำไมไม่รอผมก่อน
เก๋ไม่ใช่เด็กๆนะ ฮะแล้วตอนนี้พ่อเขาเดือดร้อนอยู่อะ
ก็ควรจะรอผม อย่างน้อยผมไปส่งก็ยังดีครับ
อ้าว แล้วไปไกลเพลินน่ะไม่ปลอดภัยตรงไหน ฮะ หรือว่าคุณไม่ไว้ใจคนของผม
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับหัวหน้า คือ ถ้าคุณอาวิสูรู้เข้าเนี่ยมีหวัง
มีหวังอะไร ไอ้วิสูตรมันจะจับคุณขังคุกหรือลงโทษคุณทางวินัยงั้นเหรอ
โถหัวหน้าก็ หัวหน้าก็รู้จักนิสัยอาวิสูตรดีนะครับ
คุณเชิงชาญ ถ้าเป็นไอ้วิสูตรคนเก่าที่เป็นเพื่อนผมแล้วก็คุณไม่ต้องห่วงหรอก อีกอย่างหนึ่ง คุณควรจะไว้ใจแล้วก็ให้เกียรติคุณเก๋ด้วย ไอ้เพลินกับคุณเก๋เนี่ยโตแล้วนะไม่ใช่เด็กๆเขาสองคนรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร คุณเลิกกังวลได้แล้วนะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
นครสวรรค์ เป็นไงหลับสบายไหม
อืมไม่อะ เมื่อยชะมัดเลยเนี่ยนายขับรถแย่จัง
อ้าว นี่ผมอุทิศไหลให้คุณหนุนเนี่ยแถมยังน้ำลายไหลใส่ผมอีกยังจะบอกไม่สบายอีก
ไม่เห็นจะมีเลย นี่อำฉันใช่ไหม
อำอะไรเนี่ยดูดิเป็นวงเลยเนี่ยอะ
มีที่ไหนล่ะ นี่ เดี๋ยวแวะหาอะไรกินหน่อยนะฉันหิว
แม่ผู้หญิงเนาะเอ็นเป็นหลับขยับเป็นหิว
จะแวะหรือไม่แวะ
นะครับ
มันก็แค่นี้
อะไรวะปล่อยไปแบบนี้ได้ยังไงน้องเก๋น้องเก๋ทำไมไม่ยอมรอพี่ก่อน เฮ้ย เออ แล้วนี่เราจะโทรหาทำไมเนี่ย เฮ้ย
คุณเชิงชาญคะพลอยเอาภาชนะมาคืนให้ค่ะ
นี่ พี่ชายคุณเขามีโทรศัพท์หรือเปล่า
ไม่มีหรอก
อะไรวะอยู่ได้ยังไงไม่มีโทรศัพท์
นี่คุณชักจะมากไปแล้วนะพูดว่ากับผู้หญิงได้ยังไง
ก็พี่ชายคุณประหลาดอยู่ได้ไงไม่มีโทรศัพท์
นี่คุณอย่ามาว่าพี่ฉันนะ
ผมไม่ได้ว่าพี่ชายคุณซะหน่อย ผู้ผู้หญิงนี้ไร้สาระจริงๆ
นี่คุณว่าฉันไร้สาระเหรอ คุณนั่นแหละยิ่งกว่าไร้สาระอีก
อ้าว เราแค่พูดกับตัวเองนี่หว่าไม่ได้ว่าใครซะหน่อยอะ
ขอบคุณค่ะ อืม ร้านสวนนายดำเป็นร้านโปรดตั้งแต่ฉันเป็นเด็กๆเลยนะนายอยากกินอะไรนายสั่งได้เลย มื้อนี้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ตอบแทนที่นายขับรถไปส่งฉัน
แม่ มีน้ำใจเหมือนนะ
อืมเราสั่งสักสามอย่างดีไหม ฉันให้นายสั่ง หนึ่งอย่าง เดี๋ยวฉันสั่งสอง
งั้นผมสั่งก่อนนะ ผมเอาแกงส้มชมทอดครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพลินเราเอาเป็น ต้มยำรวมมิตรน้ำใสดีกว่าไหม ขอเป็นต้มยำรวมมิตรน้ำใสค่ะ
ครับได้ครับ
งั้นคุณสั่งไปอย่างนะผมขอสั่งอย่างนะ เอา ปลาอินทรีชุบแป้งทอดครับ
ปลาอินทรีชุบแป้งทอด
อ่า
เฮ้ย ปลาอินทรีไข่ข้อไปชุบแป้งทอดกัน เปลี่ยนเป็นปลาอินทรีทอดน้ำปลาค่ะ
ปลาอินทรีทอดน้ำปลาครับได้ครับ
คุณสั่งไปสองอย่างนะ อันสุดท้ายของผมนะ ของชอบผมเลยอันเนี้ย
อืม
ผมเอาผักบุ้งไฟแดงครับ
ผักบุ้งไฟแดงครับ
นี่ นายจะทำตัวเต่าไปถึงไหนเนี่ย แล้วมาที่ร้านนี้เขาต้องกินใบเหลียงขอใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
ใบเหลียงผัดไข่ครับ
ก็ครบ ครบแล้วนี่สามอย่างแล้วไหนบอกให้ผมสั่งอย่างนึงอะ
เหลือข้าวไง สั่งข้าวสิ
อืม เอาข้าวสวยโถนึงครับ
ข้าวซอยโถนึงนะครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ๊ยโทษนะคะ
ครับ
ขอเป็นข้าวกล้องนะคะ
เอาข้าวกล้องครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้
น่าทานจัง
นี่ ดีนะผมเชื่อคุณเนี่ย ของอร่อยอร่อยน่ากินทั้งนั้นเลย
ฉันบอกนายแล้ว มาตักนี่ให้
งั้น ผมกินแล้วนะ โอ้ยอะไรเล่าคุณ
ช้อนกลาง ทำไมนายไม่ใช้ช้อนกลาง
โอ้ย นึกว่าเรื่องอะไร อันไหนเนี่ยเหรอ
ใช้ช้อนกลางสิคะ
โหแล้วดูช้อนหล่นเลยอ่ะ คุณเนี่ย อันนี้นะ
อืม นั่นแหละ ตักไป
นี่นะ
อืม
สารตีทำไม ก็นี่ก็ช้อนกลางไงคุณอะไรของคุณเนี่ย
ช้อนกลางเขามีไว้ตักอาหารจัดจานแล้วก็ไม่ใส่จานของตัวเอง
อืม มันเรื่องมากอย่างนี้เนี่ย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย นี่หยุดหยุดหยุด ที่เหลือกินไปคนเดียวเลยอันนี้เดี๋ยวฉันตักให้
ช้อนกลางใช่ไหม ช้อนกลางช้อนกลาง <laughs> สองอย่างของผม
ทำไมนายมาถึงได้เป็นคนสกปรกแบบนี้เนี่ย
ช้อนกลางใช่ไหมช้อนกลาง ไม่เรียบร้อย
เอานี่ไปเลยเอานี่ไปเลยแล้วไม่มายุ่งกับฉันเลย
ไม่เรียบร้อยใช่ไหม ไม่เรียบร้อยใช่ไหม
ไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ
อายอะไรคนเยอะแยะ
อยากรู้เหลือเกินใครคนนั้น
ชาวบ้านมาประท้วงกันเยอะขนาดนี้เลยอ่ะจะทำยังไงดี